ค่ะคลิปนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของทิปทริคการเปลี่ยนค่า dimension นะคะจากหน่วยที่เป็นมิลลิเมตรนะคะให้เปลี่ยนกลับเป็นหน่วยเมตรนะคะในกรณีที่ผู้ใช้งานนะคะได้รับในส่วนของ drawing นี้นะคะแล้วก็ต้องการที่จะเปลี่ยนกลับเป็นหน่วยเมตรนะคะเพื่อให้ดูง่ายขึ้นหรือว่าสะดวกในการทำงานนะคะตามหน่วยที่เราถนัดนะคะง่ายๆเลยนะคะผู้ใช้งานไปในส่วนของ dimension Style นะคะก็คือ D Enter นั่นเองนะคะจากนั้นก็เลือกในส่วนของ Style Dimension นะคะที่เราเลือกมาทำในหน้า Drawing นี้นะคะเสร็จแล้วนะคะให้ไปที่ Modify นะคะจากนั้นนะคะให้เลือกในส่วนของหมวด Primary นะคะตัวนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะตรง Round Off นะคะให้ผู้ใช้งานเปลี่ยนเป็น 0.001 นะคะก็หน้า Drawing นี้ก็จะเปลี่ยนจากหน่วยมิลลิเมตรนะคะเปลี่ยนกลับให้เป็นเมตรนั่นเองในส่วนของ Scale Factor นะคะให้เปลี่ยนเป็น 0.001 เช่นเดียวกันนะคะจากนั้นนะคะกดโอเค close ได้เลยนะคะในหน้า Drawing ทั้งหมดนี้ก็จะเปลี่ยนจากหน่วยมิลลิเมตรเป็นหน่วยเมตรให้แล้วนะคะถ้าผู้ใช้งานต้องการที่จะเปลี่ยนหน่วยกลับนะคะให้ไปในส่วนของหมวดเดิมนะคะแล้วก็เปลี่ยนจาก 0.001 นะคะให้เป็น 0.1 หรือว่า 1 นั่นเองนะคะ